สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต้มยำไข่เจียวน้ำใสกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นไข่ไก่ครับ วันนี้ใช้ทั้งหมด 4 ฟองนะครับ เครื่องต้มยำครับมันก็จะมีเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชี ผักชีฝรั่ง ผักชีไทย มะเขือเทศ พริกขี้หนูครับ มะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ไข่ครับ ทำเหมือนไข่เจียวธรรมดาเลยครับนี่ก็ตอกใส่ชามก่อนเลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบเมนูง่ายๆครับ ทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วสดน้ำร้อนๆแซ่บๆครับ อร่อยถึงใจแน่นอน ในไข่เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ เล็กน้อยนะ น้ำตาลทรายตัดรสหน่อยครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าก็จะช่วยทำให้ไข่เจียวเราฟูมากยิ่งขึ้นครับ ใส่ไปเล็กน้อยนะ แล้วก็ตีผสมให้เข้ากันดีเลยครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนี่พักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พริกครับ พริกผมก็จะใช้วิธีการโขลกเอานะครับ บุบๆให้พอแตกครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำต้มยำครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วครับ ก็เครื่องต้มยำครับ หอมแดง อ๋อ เมื่อกี้ผมลืมบอกมีหอมแดงด้วยนะครับ ลืมเอามารวมให้ดู ใส่ไปก่อนเลยครับ หอมแดง รากผักชีครับ ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด อันนี้ใส่ลงไปทั้งหมดได้เลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบมะเขือเทศแบบนุ่มๆหน่อยครับ จะใส่ลงไปในน้ำซุปตอนแรกเลยก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ผมชอบให้เป็นชิ้นอยู่ครับ ไม่อยากให้เละไปหมด นี้เราต้มน้ำซุปนี้ก่อนครับ เพราะว่าตัวไข่เจียวเราใช้เวลาทำไม่นานอยู่แล้วครับ แป๊บเดียวก็จะใช้ได้แล้ว มาต้มน้ำซุปให้เครื่องต้มยำเราออกกลิ่นหอมอยู่ในน้ำซุปก่อนเลยครับ เสร็จแล้วให้เราปรุงรสชาติด้วยครับ รสชาติเราจะปรุงด้วยน้ำปลาครับ ให้เราปรุงในส่วนของความเค็มกับรสชาติความหวานไว้ก่อนเลยนะครับ ในส่วนของมะนาวเราไว้ใส่ทีหลังเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำมะนาวลงไปก่อน แล้วเราต้มนานๆรสชาติของน้ำมะนาวจะเปลี่ยนได้ครับ ทำให้เสียรสชาติหมดนะครับ อันนี้ก่อน เสร็จแล้วต้มยำไข่เจียวของเราครับ จะไม่ได้มีส่วนของเนื้อสัตว์ครับ ก็จะขาดรสหวานไปนะ เราตัดรสหวานด้วยน้ำตาลทรายครับ ใช้เป็นน้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลปี๊บนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะใส่เป็นผงปรุงรสเพิ่มลงไปก็ได้เช่นกันครับ ต้มสักครู่นะครับ ให้เครื่องต้มยำเราออกกลิ่นหอมดีอยู่ในน้ำก่อนเลยนะ ใช้เวลาสักครู่เดียวพอครับ ตอนนี้เครื่องต้มยำเราก็เริ่มหอมแล้ว ชิมรสชาติดูนะครับ ให้ได้ความเค็มกับความหวานที่พอดีก่อนนะ เพิ่มเค็มได้นิดนึงครับ เราปรุงรสชาติความเค็มก่อนเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคครับทำให้เวลาที่เราปรุงต้มยำเราจะสามารถปรุงรสชาติได้ง่ายครับจะลงตัวเข้ากันง่ายมากยิ่งขึ้นเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ทุกรสไปพร้อมกันเวลาชิมจะชิมยากครับ ชิมให้ได้ความเค็มก่อนเลย โอเคเลยครับรสชาติประมาณนี้ พอเครื่องต้มยำเราออกกลิ่นหอมดีน้ำซุปก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้ผมปิดเตาก่อน ขออนุญาต ย้ายหม้อไปไว้ฝั่งกันครับ นี้ให้เราต้มน้ำรอไว้เลยนะครับให้มันเดือดรอเลยนะเสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของไข่เจียวกันต่อเลยครับก็เปิดเตาเลยครับ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันเจียวหมูนะครับ ทำไข่เจียวนี่ใช้น้ำมันเจียวหมูนี่หอมอร่อยแน่นอนครับ พอกระทะน้ำมันร้อนได้ที่ครับก็ไข่เจียวที่เราตีไว้ครับ ตีให้เข้ากันดีอีกครั้งครับ เจียวให้ฟูหอมเหลืองเลยครับ สำหรับเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับใช้เวลาเตรียมไม่นานนะนึกอะไรไม่ออกก็ไข่เจียวครับแต่ว่าเราได้ทานน้ำซุปต้มยำแซ่บๆด้วยครับ เหมาะสุดๆเลย เหลืองดีแล้วก็พลิกกลับหน้าได้เลยครับ เจียวให้เหลืองหอมทั้งสองด้านเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ครับนอกจากจะทำเป็นแบบน้ำใสอย่างนี้แล้วนะครับใครชอบทานน้ำข้นก็สามารถทำเป็นน้ำข้นได้นะครับใส่น้ำพริกเผานมข้นจืดลงไปนะครับหรือว่ากะทิก็ได้นะ กลายเป็นต้มยำน้ำข้นเหมือนกันครับ อร่อยไม่แพ้กันครับแล้วแต่ความชอบเลย สำหรับคลิปที่เป็นไข่เจียวต้มยำน้ำข้นผมเคยทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะ วันนี้อยากทำเป็นน้ำใสบ้างครับ ทำน้ำใสบ้าง แค่ไข่เจียวเดียวก็หอมจนหิวข้าวแล้วครับเนี่ย นะครับพอไข่เจียวสุกดีทั้งสองด้านแล้วก็ได้สีแบบที่เราต้องการครับก็ตัดแบ่งได้เลยครับ ตัดให้เป็นชิ้นขนาดที่เราตักทานได้ง่ายๆครับ แบ่งเลย ก็ใช้ได้แล้วครับพักไว้ก่อนนะ แล้วก็น้ำซุปต้มยำที่เราปรุงไว้เมื่อสักครู่ครับเปิดเตาให้น้ำซุปกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งครับ พอน้ำซุปกลับมาเดือดได้ที่เหมือนเดิมครับก็มะเขือเทศครับใส่ไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยไข่เจียวที่เราเจียวไว้ฟูๆเหลืองหอมนี่เลยครับ ใส่ไปได้เลยครับ ตามด้วยพริกครับ ปริมาณพริกนี่มากน้อยตามความชอบเลยนะครับใครชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ผักชีฝรั่งครับใส่ไปเลย ปริมาณนี้ก็ตามความชอบเช่นกันครับ คนผสมให้เข้ากันดีครับ หอมมากครับน้ำลายสอเลย เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดเตาได้เลยครับเสร็จแล้วให้เราปรุงรสด้วยน้ำมะนาวครับรสชาตินี้เราปรุงปรับได้ตามความชอบเลยนะครับใครชอบทานเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมากน้อยแค่ไหนครับ พอบีบน้ำมะนาวลงไปแล้วนี่กลิ่นของต้มยำเรานี่หอมฟุ้งทั้งครัวเลยครับ น้ำลายสอเลย เราใส่น้ำมะนาวทีหลังนะครับหลังจากที่เราปิดเตานะเพราะว่าน้ำมะนาวจะได้ไม่เปลี่ยนรสครับต้มยำเราจะได้หอมมะนาวแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ แค่นี้ก็ หอมและน่าทานสุดๆเลยครับคนให้เข้ากันดีเลยครับ เสร็จแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ แซ่บจี๊ดถูกใจมากครับเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มยำไข่เจียวน้ำใสครับ ดูสิ ไข่เจียวฟูนุ่มหอมๆครับทานกับน้ำต้มยำที่รสชาติเข้มข้นจี๊ดจ๊าดนี้ ซดน้ำแบบคล่องคอสุดๆเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูไข่ที่ทำได้ง่ายแล้วก็รสชาติจัดจ้านอร่อยถูกใจแน่นอนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ